สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจนก็มีเนื้อหามาฝากกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ คงต้องอาศัยความเชื่อส่วนบุคคลแล้วล่ะค่ะ หากถ้าใครมีความเชื่อลักษณะแนวๆนี้นะคะ สามารถฟังจนจบจนถึงท้ายคลิปได้นะคะ กับหัวข้อที่ว่า คู่แท้ทางจิตวิญญาณเป็นยังไงนะคะ เจนก็มีวิธีการสังเกตด้วยนะคะเพื่อนๆ วิธีการสังเกตว่าหากถ้าคุณมีสี่สิ่งนี้ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ มันจะเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณได้พบคู่แท้ทางจิตวิญญาณเข้าแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับความรักระยะทางไกลนะคะเพื่อนๆ เราต้องอาศัยความเชื่อค่ะ ความศรัทธานะคะในความรัก แล้วคุณก็จะเจอสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะเพื่อนๆ พลังงานที่เสมอกัน มักดึงดูดเข้าหากันเสมอ สิ่งที่เหมือนเหมือนกันมักจะดึงดูดเข้าหากัน เชื่อเหมือนกันกับเจนแบบนี้ไหมคะ หากถ้าเชื่อนะคะ ฟังต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ความรักระยะทางไกลนะคะเพื่อนๆ เราเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะ แต่จะทำยังไงล่ะคะ ให้เรามีความสุข ให้เราสมหวังในท้ายที่สุดของความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะคะก็เป็นกังวล บางคนก็คิดมากนะคะ แล้วประกอบกับสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ด้วย บางคนก็ค่อนข้างเครียด ทันทีที่คุณเครียดนะคะ พลังงานที่ เป็นลบของคุณเนี่ยนะคะ มันก็จะส่งออกค่ะ ส่งออกไปหาคนที่คุณคุยด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ส่งพลังงานลบออกไปนะคะเพื่อนๆ เราจะทำให้ตัวเรามีพลังงานดีๆ มีพลังงานที่มีความสุข แล้วเราก็จะสามารถส่งต่อพลังงานดีๆนี้ให้กับคนที่เราคุยด้วยนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้นะคะ ก็คือความสุขใจของคุณนะคะเพื่อนๆ หากถ้าคุณมีความสุขใจไม่ว่าอะไร คุณก็จะทำมันได้ ไม่ว่าอะไร คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับความสุขนะคะ ความสุขในความรักเนี่ยนะคะ แต่ละคนเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ความต้องการ ความคาดหวังก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณนะคะสัมผัสได้ก็คือใจค่ะ หากถ้าคุณมีพลังงานใจที่เข้มแข็งนะคะ มีใจ ที่แข็งแรงพอนะคะ คุณก็จะสามารถพบพลังงานหนึ่งนะคะ ในตัวคุณ และพลังงานในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ มันจะสามารถดึงดูดคนที่เหมือนเหมือนกันกับคุณเข้ามาได้นะคะ สำหรับความรักระยะทางไกลนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ในรูปแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้วิธีการต่างๆที่ไปเรียนรู้มาเนี่ยนะคะ ใช้กับคนของคุณนะคะ แต่ไม่ว่าจะวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เจนอยากจะฝากไว้ให้กับเพื่อนๆในทุกๆคลิปก็คือคุณต้องรู้จักตัวตนของผู้ชายที่คุณคุยด้วยนะคะ หากถ้าคุณรู้จักเขาได้ดีพอนะคะ วิธีการนะคะ คุณก็จะสามารถนำมาปรับใช้ได้นะคะเพื่อนๆ เหมือนกับพลังงานใจเนี่ยนะคะ พลังงานใจเนี่ยนะคะ มันต้องอาศัยเวลานะคะ อาศัยความมีวินัยในการฝึกฝนนะคะ ให้คุณมีใจที่เป็นปกตินะคะ มีใจที่มีพลังงานบวกนะคะ แล้วพลังงานนี้แหละค่ะ มันก็จะนำพาคุณไปเจอคนที่เสมอกันกับคุณนะคะ คนที่ดีๆที่คุณต้องการนะคะเพื่อนๆ ทีนี้มาสี่สิ่งนะคะ สี่สิ่งที่วันนี้เจนจะฝากไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ลองไปสังเกตความรู้สึกของคุณดู ลองไปสังเกตใจของคุณดูนะคะ ว่าในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่คบกันมาที่คุยกันมา คุณมีสี่สิ่งนี้หรือเปล่า หากถ้าคุณมีสี่สิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ มันก็คือสัญญาณที่จะบ่งบอกคุณได้ว่า คุณได้เจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ สี่สิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆก็คือ อบอุ่นใจค่ะ ใจนะคะ ใช้ใจในสี่สิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นความรู้สึกค่ะ ก็คือความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ปลอดภัย สงบใจ แล้วก็สบายใจค่ะเพื่อนๆ สี่สิ่งนี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ต้องใช้ใจสัมผัสนะคะ หากเพื่อนๆมีในสี่สิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีความสุขกับความรักค่ะ ถึงแม้อนาคต คนนี้ อาจจะไม่ใช่ หรือคุณหรือเขาอาจจะปล่อยมือจากความสัมพันธ์ คุณก็จะเสียใจไม่นานค่ะ เพราะในแต่ละวันคุณได้อยู่กับปัจจุบัน และในช่วงเวลานี้คุณได้มีสิ่งสี่สิ่งนี้กับตัวคุณเอง กับความรู้สึกคุณกับเขานะคะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ให้เรามองค่ะ มองความรักเป็นการเรียนรู้นะคะ เป็นประสบการณ์นะคะ หากถ้าเราใช้ความรักและมองความรักไปในทางการเรียนรู้เป็นประสบการณ์นะคะ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวตนนะคะ พัฒนาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เราดีขึ้นนะคะ อาจจะมองว่าความรักเป็นบททดสอบหนึ่งนะคะ ให้เราได้ผ่านและก้าวขึ้นไปให้สูงขึ้นเจอในสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปสังเกตใจคุณเองดูนะคะ ว่ามีสี่สิ่งนี้หรือเปล่านะคะ เจนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความรักนะคะ หากถ้าใครชอบเนื้อหาสไตล์แบบนี้นะคะ กดติดตามเพิ่มเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ